สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้มาสำรวจ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับที่มีข่าวในเรื่องของภัยแล้งแล้วได้รับผลกระทบในเรื่องของไม่มีน้ำบริการนักท่องเที่ยวนั้น บัดนี้ทางหัวหน้านะครับได้ทำการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ระบุว่าน้ำนั้นยังมีเพียงพอที่จะรองรับการท่องเที่ยวในส่วนที่นักท่องเที่ยวอยากจะมาสัมผัสธรรมชาติแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับท่านหัวหน้าครับ
สวัสดีครับครับ
เราได้แก้ไขในส่วนนี้ที่ว่าน้ำแห้งไปใช่ไหมชั้นที่5ใช่ไหมฮะ
ที่ห้าที่สี่ที่สามแบบ
ที่ 4ที่3ตอนนี้ท่านหัวหน้าสามารถทำน้ำที่เรามีทางสายน้ำต่างๆเนี่ยมา มีพอเพียงพอที่จะให้กับนักท่องเที่ยวได้ บริการหรือว่ามาเล่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะ
คือปกติของเราเนี่ย
ครับ
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นของเราจะมีทั้งหมด7ชั้น
ครับ
ที่ผ่านมาประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ฮะ
น้ำแห้งไป3ชั้นนะชั้น5ชั้น4ชั้น3
ครับ
ซึ่งชั้น1 2 6 7ก็ยังพอมีน้ำให้เล่นบ้าง
ครับ
แต่ชั้น4ที่แห้งไปเนี่ยมันเป็นชั้นไฮไลท์ของเรา ฉัตรแก้วครับที่สวยงามมาก
อืม ครับ
ทางเราก็เลยพยายามแก้ไขปัญหา
ฮะ
โดยเบี่ยงทางน้ำ หน่อยหนึ่งประมาณให้ผ่านจากชั้น6มาลงที่ชั้น4เลย
ครับ
ซึ่ง
อืม
มาหล่อได้มาหล่อเลี้ยงชั้น4ให้นักท่องเที่ยวได้มาชมความสวยงาม
ครับ
ถึงจะไม่มากเท่าเดิมก็ยังพอได้ครับ
ฮะ ครับต้องมาช่วยกันดูแลรักษาป่าซึ่งเป็นมรดกของธรรมชาติเป็นมรดกของแผ่นดินทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่ท่านมีเศรษฐกิจได้ก็ได้จากป่าได้จากน้ำฉะนั้นขอให้ทุกคนได้ร่วมใจกันมาคืนผลกำไรต่างๆให้กับทรัพยากรธรรมชาติที่จะเป็นมรดกให้พวกท่านได้ทำมาหากินกันตลอดไปครับ